สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ ช่วงนี้เสียงอาจจะไม่ดีนะครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องขอโทษด้วยครับอ้าวเมื่อวานนี้นั่งดูบอลนะครับโอ้โหต้องบอกว่าทำดีที่สุดแล้วครับสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับ พ่ายกับอุซเบกิสถานไปแบบหวุดหวิดครับ1-2ต้องบอกว่าทำดีที่สุดแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างดีมากแล้วครับ ได้ใจแฟนบอลชาวไทยทุกคน ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ แต่ว่าเล่นได้สมศักดิ์ศรีมากๆ แค่ผ่านเข้ามาถึงรอบน็อกเอาท์นี่ก็ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะสามารถทำได้สำเร็จ แต่ว่าเรานี่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อันดับที่ 2 ของกลุ่ม มาเจอกับอุซเบกิสถาน ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าชื่อชั้นนี่เราเป็นรองค่อนข้างจะเยอะครับ โดนออกนำไปก่อนนะครับ โดนเร็ว 1-0 พอโดนเร็วปุ๊บ รูปแบบแท็กติกที่ทางด้านอิชิอิวางเอาไว้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนครับคือทุกครั้งนี่เราจะเล่นรัดกุมใช่ไหมครับรอจังหวะครับ3นัดในรอบแบ่งกลุ่มนี่เราไม่เสียประตูเลย แต่ว่าพอเกมนี้พอเสียประตูปุ๊บครึ่งหลังมันต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบครับแล้วก็สามารถจะยิงตีเสมอได้ ก่อนที่จะมาเสียประตูที่2นะครับในเวลาที่แบบห่างกันแค่ไม่กี่นาทีเอง แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 15-20 นาทีสุดท้าย ทีมชาติไทยนี่ก็เรียกว่าแพ็ค เรียกว่า ขึงแนวรับของอุซเบย์อยู่เลยนะครับ พยายามที่จะจ่ายบอลพยายามที่จะครอสบอลนะครับพยายามที่จะเจาะเข้าไป แต่อุซเบย์นี่คือเขาก็มีความมั่นใจนะว่าด้วยรูปร่างของพวกเขาเนี่ยก็น่าที่จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ครับ สามารถที่จะยันทีมชาติไทยได้ และพวกเขาก็ทำสำเร็จ ทีมชาติไทยก็พยายามโหมนะครับ จังหวะการจ่ายบอลอาจจะต้องเร็วขึ้นกว่านี้นิดนึงครับ ทีมชาติไทยนี่ก็อาศัยรูปร่างที่เล็กนะครับ พยายามที่จะตะลุยพยายามที่จะมุดไป แต่ว่าพอเจอนักเตะที่รูปร่างใหญ่ๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่ไหวครับ ต้องพยายามต้องจ่ายบอลออกจากตัวให้มันเร็วกว่านี้นะครับ จะต้องพยายามหาพื้นที่ว่างให้มันเพิ่มมากขึ้น โอ้แต่ว่าแค่นี้นี่ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมแล้วครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านอิชิอิครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับ ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไม่มีใครด่าคุณหรอกครับนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ไม่มีใครต่อว่าครับ ทุกคนยังคงเป็นกำลังใจให้แฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้ครับ หวังว่าจะพาทีมเนี่ยเดินไปข้างหน้านะครับ สามารถที่ทำให้ทีมเนี่ยไปเล่นในศึก football โลกปี 2026 ได้ นั่นคืออีกหนึ่งเป้าหมายนะครับที่เราวางเอาไว้เนี่ยเราต้องการอยากจะให้มันประสบความสำเร็จสักทีครับ ดูทรงแล้วนะครับ ดูรูปแบบดูแท็กติกสไตล์การเล่น มีความเป็นไปได้ครับที่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของทางด้านอิชิอิครับ มีการเปิดเผยเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยจึงไม่ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเข้าสู่ทีมทั้งที่พวกเขาก็มีโอกาสนะครับ ทางด้านอูริเย่นะครับอดีตผู้จัดการทีมของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลมีโอกาสครับที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดไปร่วมทัพในปี 2003 แต่เขาระบุนะครับว่าถ้าหากคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเข้าสู่ทีมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาใน dressing room พวกเขาก็เลยบอกผ่านครับโอกาสที่จะคว้า CR7 ก่อนที่สุดท้ายแล้วคริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยราคาค่าตัว 12 ล้านปอนด์ โรนัลโดนี่ย้ายไปอยู่กับแมนยูในซัมเมอร์ปี 2003 นะครับ ย้ายจากทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนโอเค ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของโลกครับ โดยทางด้านอูริเย่นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลปฏิเสธครับที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าสุดท้ายดิพวกเขาไปเลือกดึงทางด้านแฮร์รี่คีเวลจากลีดยูไนเต็ดในปี 2003 แทน พวกเราเห็นเขานะครับเล่นในบอลทัวร์นาเมนต์ตูลองนะฮะอายุต่ำกว่า 21 ปี พวกเราก็ได้มีการเดินไปหาเขาไปติดต่อหาเขา แต่ว่าพวกเรานี่มีโครงสร้างทางด้านการเงิน และพวกเราไม่สามารถที่จะจ่ายในจำนวนเงินที่เขาต้องการได้ พวกเราก็เลยบอกผ่าน หลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้มีโอกาสเล่น friendly กับสปอร์ติ้งลิสบอนและทุกคนก็บอกทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันว่าคุณจะต้องเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้ให้ได้ แต่ผมเห็นด้วยนะว่ายังไงก็ต้องเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้เพียงแต่ว่าเราจะไม่มีการไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางด้านการเงินนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาใน dressing room ของพวกเราสุดท้ายแล้วก็แมนยูคว้าไปนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลก็ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวทางด้านแฮร์รี่คีเวลครับแต่ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่พลาดไปแบบหวุดหวิดลิเวอร์พูลนี่พวกเขานี่จะมีการตั้งไว้เลยนะครับว่าค่าเหนื่อยเนี่ยจะให้ได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ ป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาใน dressing room นะครับไม่ให้มีปัญหากับทีมครับแต่ว่าฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่ใช่ครับอยากได้ใครแมนยูประเคนให้เลยครับแต่ว่าในเคสของคริสเตียโนโรนัลโดถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับ ไหนๆก็พูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับลิเวอร์พูลมีคิวลงเล่นนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเจอกับทางด้านเชลซีนี่ก็เป็นคู่ชิงนะครับในศึกคาราบาวครับ แหมก็มาในจังหวะที่เชลซีดีฟอร์มก็กำลังดีขึ้นทีเดียวนะครับตี 35 นาทีนะครับคู่นี้เตะกัน เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนี่ก็เชลซีเสมอกับลิเวอร์พูลไป1-1ตอนนั้นเล่นที่บ้านของเชลซีแต่ว่ารอบนี้ครับมาเล่นที่แอนฟิลด์ แต่คู่นี้นี่ส่วนใหญ่แล้วสกอร์จะจบลงด้วยการเสมอนะครับ7เกมหลังสุดครับแหมจบลงด้วยการเสมอครับในทุกรายการทุกการแข่งขัน เกมนี้นี่จะ จบด้วยผลเสมอหรือเปล่า liverpool นี่มีอยู่ 48 คะแนนนะครับในขณะที่เชลซีมีอยู่ 31 คะแนน เกมล่าสุดลิเวอร์พูลครับศึก FA ครับก็เอาชนะทางด้านนอริชไปได้ถึง 5 ประตูต่อ 2 ในขณะที่เชลซีครับเสมอกับแอสตันวิลล่าไป 0 ประตูต่อ 0 ลิเวอร์พูลพอจบเกมกับทางด้านเชลซีนะครับพวกเขาเจอกับอีกหนึ่งศึกใหญ่ครับจะต้องออกไปเยือนทางด้านอาร์เซนอลทีมที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์ครับส่วนเชลซีครับเล่นในพรีเมียร์ลีกเจอกับวูฟแฮมตัน ทั้งสองทีมนี้ก็มีปัญหานักเตะมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับฝั่งของเชลซีนี่ก็มีทางด้านเวสซี่โฟฟาน่านะครับริสเจมส์คูคูเรย่านะครับทางด้านโรเบิร์ตซานเชสทางด้านชาโลบาอย่างนี้นะครับคริสโตเฟอร์เอ็นกงกูนี่ก็ยังต้องทดสอบสภาพความฟิตอีกนอกเหนือจากนั้นทางด้านนิโคลัสแจ็กสันนี่ก็ยังไปรับใช้ทีมชาตินะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลครับไม่มีโจเอลมาติฟนะครับไม่มีเทียโกอันคันทาร่าบาเซติกไม่มีทางด้านซิมิคัสนะครับโมซาลาห์ดีก็ยังเจ็บอยู่นะครับส่วนทางด้านปาตูรุเอนโดก็เล่นให้กับทีมชาติอยู่ คาดการณ์11ตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับฝั่งลิเวอร์พูลนี่อลิซงเบเกอร์ครับโกเมสวชินฟันไดกุราเต้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เคอร์ติสโจนครับ แม็กลิสเตอร์แล้วก็เป็นทางด้านสวอสไลน์ด้านหน้านี่ก็มีทางด้านดีอาร์สครับดูเยสแล้วก็โชต้าดูเยสฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เชลซีครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านเพโตรวิชครับก็หลังมีดิซัสซี่นะครับซิลวาโควิลแล้วก็ชิเวลครับแขบขึ้นมาก็มีทางด้านไคเซโดแล้วก็เฟร์นันเดส ตรงกลางครับแนวรุกประกอบไปด้วยมาดูเอเก้นะครับกาลาเกอร์ราฮิมสเตอร์ลิงและหน้าเป้าครับพวกเขาต้องใช้ทางด้านโคลพาเมอร์ นักเตะที่ยิงประตูได้สูงที่สุดของลิเวอร์พูลในเวลานี้คือโมซาลาห์นะครับไม่ได้ลงนะครับ14 ลูกในพรีเมียร์ลีกฝั่งของเชลซีครับเป็นทางด้านโคพาเมอร์ยิงไปแล้ว 9 ประตู สื่อเมืองนอกมองดูนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เชลซีผลงานจะดีขึ้นก็ตามนะครับแต่ว่ามาเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลก็คงจะไม่สามารถที่จะต้านทานความแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลได้คาดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล3-1 ในขณะที่คริสซัตตันนะครับก็ออกมาทำนายผลคู่นี้ครับบอกว่าลิเวอร์พูลนี่จะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ ส่วนด้านพอลเมอร์สันล่ะมองคู่นี้ยังไงแบบมาสไตล์เดียวกันเลยนะครับ สกอร์เดียวกันเป๊ะๆลิเวอร์พูลครับจะเอาชนะเชลซีไปได้2-1ด้วยเช่นเดียวกัน มองดูแล้วนะครับทั้งทางด้านฮูสกอร์นะครับแล้วก็ทั้งทางด้านซัตตันแล้วก็รวมถึงเมอร์สันนี่แม่ไปในทิศทางเดียวกันเลยครับว่ายังไงเกมนี้ลิเวอร์พูลก็3แต้มครับ กัลโช่ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากทั้งเรอัลมาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเจ้าหนูนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ตอนนั้นเคยมีข่าวเชื่อมโยงกันนะครับว่าเรอัลมาดริดอยากจะได้ตัวเขาแต่ว่าเขานี่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก่อนหน้านี้ครับ นักเตะคนนี้นี่ได้รับการคาดหมายนะครับว่าน่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สามารถที่จะอยู่กับแมนยูนี่ไปยาวๆ แต่ว่าตอนนี้นี่อาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้นะครับ เมื่อมีรายงานข่าวจากทางด้าน Give Me Sport ระบุว่า ทั้งทางด้านเรอัลมาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงครับรู้สึกติดอกติดใจกับฟอร์มการเล่นของนักเตะคนนี้ครับต้องการอยากจะดึงการาโชไปอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าการาโชถ้าหากย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนี่แบบก็คงจะยากเหมือนกันนะครับในการที่จะยึดตำแหน่งตัวจริง เพราะว่าปีกทั้งสองข้างนี่ก็มีทั้งวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโกอยู่แล้ว แต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่ง option ที่มีความเป็นไปได้มากกว่านะครับสำหรับทางด้านการาโชโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากทางด้าน mbappe นี่ย้ายออกจากทีมไป แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คงไม่ยอมครับที่จะปล่อยการาโชออกจากทีมไปแบบง่ายๆครับแบบนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นนักเตะที่ฝั่งของแมนยูนี่ค่อนข้างจะหวงเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าหากเรอัลมาดริดถ้าหากปารีสแซงต์แชร์แมงยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงๆขึ้นมาเนี่ยแหมก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็อาจจะใจอ่อนครับยอมปล่อยการาโชออกจากทีมก็ได้ครับ และกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ